เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะอยู่ผม Bamesae Channel ก็วันนี้มาขอเล่าเรื่องสักหน่อยนะครับ ก็ คือ เรื่องของไก่ๆนะฮะคือลูกเจี๊ยบเอง สวัสดีจ้าเจ้าลูกเจี๊ยบ มานี่หน่อย จิ๊บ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  จิ๊บจิ๊บจิ๊บ นะก็มัน โดนแม่ไก่ทิ้งนะฮะก็ต้อง เอาไข่มาฟักที่นี่ฮะก็ เป็นโคมไฟนะมันแบบช่วยแบบไก่อุ่นอะไรจะเล่นด้วยเหรอคือ เลี้ยงแบบ VIP กันเลยก็ว่าได้นะฮะ ปกตินี่ไก่จะไม่วิ่งมาหาคนนะจะวิ่งหนีนะแต่ว่าตัวนี้แบบมันไม่มีแม่ก็คืออยู่กับคนตลอดเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งเข้าหาคนนะเนาะ จิ๊บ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 ไปไหนละ แหม อันนี้อาหารเม็ด แบบเลี้ยงแบบ VIP เลย ก็คือปัญหาต่อจากนี้คือ ผมคิดว่ามันน่าจะ ตามแต่คนนะฮะ ไปไหนแล้วจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  จิ๊บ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  เจ้าไก่ ไก่น้อย คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป อะไรคลิปเกมอย่างเงี้ยไม่ได้พากอะไรเลยฮะก็ ไม่ค่อยว่างนะฮะก็ มาดูไก่แทนกินอะไร
เปล่างับ
เนี่ย นะมองหน้าคนนะ ต่อจากนี้มันคงแบบวิ่งไล่ตามแต่คนนะฮะเป็นไก่ VIP จนได้ กินเปลือกไข่ฮะเป็นอาหาร จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ มองกล้องหน่อยจิ๊บจิ๊บ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะก็เล่าเรื่องสักหน่อยนะฮะก็ ขอไปด้วยที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะฮะก็สำหรับนี้สวัสดีครับ See ya next game.
เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย